สวัสดีค่ะในคลิปวันนี้นำมาชวนการฝึกโยคะนะคะในกลุ่มของกลุ่มท่านักรบเพื่อสร้างกล้ามเนื้อต้นขาการกลุ่มท่านักรบวันนี้นำจะเติม variation ต่างๆให้นะคะเพื่อให้เราใส่ไปในเซตท่านักรบเราจะได้เวลาทำแล้วเนี่ยมันจะเป็น flow ต่อเนื่องอยู่ในท่าเดียวกันเลยนะคะเรามาเริ่มต้นวันนี้ที่ท่านักรบหนึ่งเจ้า Warrior One กันเลยนะคะเริ่มจากการยืนนะคะสมมุติว่า พื้นหรือเสื่อเราเนี่ยมีเส้นส้นเท้าคือยืนเป็นเส้นเดียวกันนำจะหันเท้าทางด้าน หนึ่งก่อนนะคะจริงๆแล้วต้องทำทั้งขวาและซ้ายตามที่นำแจ้งไว้เนาะหันเท้าทางด้านซ้ายก่อนนะคะยืดไป งอเข่าสังเกตเวลาเข่าลงนะคะเข่าไม่เลยปลายเท้านำเคย บอกไว้แล้วว่าทำไมในการฝึกโยคะนะคะเข่าไม่เลยปลายเท้าเพราะว่าอยู่เวลาที่เราอยู่ในการคล้างค้างท่าถ้าเข่าเราเลยปลายเท้าไปแล้วเนี่ยน้ำหนักของลำตัวนะคะก็จะล้ำลงไปพอล้ำลงไปแล้วเนี่ยน้ำหนักก็เลยจะลงข้อเข่าดังนั้นการที่นำให้วางเข่าไม่เลยปลายเท้าเพราะว่านำต้องการให้น้ำหนักเนี่ยลงตรงๆไม่มีผิดถูกนะคะจะล้ำไปก็ได้เวลาฝึกเราต้องรู้อ๋ออันนี้น้ำหนักกำลังลงข้อเข่าฉันนะอันนี้น้ำหนักกำลังลงเท้าฉันนะแบบนี้ค่ะเรามาเริ่มที่นักรบหนึ่งนะคะงอเข่าทางด้านซ้ายนักรบหนึ่งคือการ บิดลำตัวเราไปทั้งเส้นทั้งแผงในฝั่งที่เข่างอนี่นำก็จะบิดลำตัวนำเปิดไปแบบนี้เลยนะคะแล้วยืด Warrior One นะคะนักรบหนึ่งเวลาเราเซตร่างกายให้เราดูเลยว่าตัวเรายืดตึงๆตรงๆแล้วปล่อยไป พอทำซ้ายแล้วก็มาขวานำเซตท่าหมุนตัวนะคะเพื่อให้มัน flow เพื่อให้มัน flow เราจะใช้ส้นเท้าเป็นแกนกลางใช้เป็น center ในการหมุนคือเราจะไม่ยกเท้าไปมาเราจะ เอาส้นเท้าเราเนี่ยปักลงไปไว้แล้วใช้ก็เป็นจุดหมุนสังเกตเราจะยกขึ้นมาแต่ในส่วนของนิ้วเท้าเพื่อให้เขาหมุนนะคะ อ่ายืดไป Warrior One นะคะในฝั่งนี้เราต้องทำทั้งสองฝั่งค่ะสอง หนึ่งแล้วก็กลับนะคะ ยืดเช็คเข่าให้ดีเข่าไม่เลยปลายปลายเท้านะคะนำจะย้ำทุกครั้งเลย ด้านนี้ต่อเปิดเพื่อที่จะเป็น Warrior Two พอใน Warrior Two ความต่างของเจ้าสะโพกนะคะเช็คร่างกายเราดีๆสะโพกของ Warrior Two คือหันหน้ามาทางด้านหน้าเต็มๆเพื่อเปิดแล้วยืดแขนแบบนี้นะคะ แล้วหน้า มองมือวิธีจำง่ายๆฝั่งที่เข่างอ สาม สอง หนึ่งคลายได้กล้ามเนื้อต้นขาแน่นอนท่าพวกนี้เพราะว่ามันจะเมื่อยต้นขามากสำหรับคนที่ ไม่เคยฝึกในเซตท่าพวกนี้มาก่อนจะเหนื่อยมากนะคะส่วนถ้าฝึกมาก่อนแล้วก็จะสบายๆต่อไปเรายังอยู่ที่ขานี้กันอยู่ หลังจากนั้น Side Angle ค่ะ มือวางบน ต้นขานะคะ แล้วยืดมือด้านบนยืดขึ้นเช็คร่างกายเปิดลำตัวด้านข้างขึ้นภาสวะโกนาสนะคือท่าเปิดลำตัวด้านข้างแล้วยืดมือด้านบนกับขาฝั่งที่ยืดให้เช็คค่ะถ้าเรามีกระจกในการฝึกห้องกระจกเนาะให้อยู่เส้นเดียวกันเหมือนมันเป็นเส้นทแยงมุมเส้นเดียวกันค่ะแล้วหน้ายกขึ้นเพื่อมองมือ กลับค่ะ ช้าๆ ทำขวาแล้วซ้ายซ้ายแล้วขวาเหมือนเดิมมาทำฝั่งนี้บ้าง นักรบสองในฝั่งนี้ ยืด งอเข่าค่อยๆมาลำตัวเปิดด้านข้างเปิดออกนะคะสะโพกด้านนี้เปิดขึ้นกล้ามเนื้อ ขาฝั่งที่เข่างอ หมุนออกคือถ้านำพูดว่าหมุนออกแกนกลางคือตรงแกนกลางตรงนี้นะคะหมุนออกคือหมุนออก ขาฝั่งนี้หมุนออกก็คือ ตัวกล้ามเนื้อหมุนออกในรูปแบบนี้นะคะแล้วยืด เวลาเราฝึกโยคะนะคะ เช็คกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆดีๆอ่ะอันนี้ถ้านำกลับมาดูที่กระจก หรือเวลาเราฝึกกับห้องอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าเฮ้ย ไม่เอาแขนแบบนี้เอาแขนตรงๆเป็นเส้นเดียวกันเนาะยืด เราไว้เช็คร่างกายได้นะคะหนึ่ง สองแล้วภาสวะเซตท่ากลุ่มนี้ต้นขาได้ใช้งานดีมากและนอกจากต้นขาแล้วก้นเราก็จะแข็งมากๆด้วยนะคะเพราะว่ามันได้กล้ามเนื้อทุกส่วนเลยภาสวะโกนาสนะค่ะแขนวาง มือยืดขายืดเช็คร่างกายเองเจ้าท่านี้คือเปิดสีข้างขึ้นด้านข้างให้หมด สี่ สาม สอง หนึ่งกลับช้าๆหายใจลึกยาวกลุ่มท่า แบบนี้นะคะเวลาเราฝึก นำจากเพียงแค่ทำท่าให้ดู แต่เวลาเราฝึกจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยจะจำเซตท่าได้อยู่แล้วเนาะเราสามารถเอามาเป็นท่าเชื่อมท่า flow transition flow ในการฝึกต่อเนื่องได้นะคะก็อาจจะมี warrior one จริงแล้วจะ two ต่อเลยก็ได้ข้างเดียวกันหรือเจ้า side angle ต่อเลยก็ได้ในข้างเดียวกันหรือพอ warrior one แล้วไม่อยากจะกางมือออกเพื่อไปนักรบสอง นำก็ใช้หมุนตัวกลับมาแล้วทำฝั่งนี้เลยอ่าเดี๋ยวนำจะทำให้ดูนะคะเวลาเราทำเป็น flow เราจะทำในรูปแบบนี้เลยก็ได้ ค่อยๆเช็คค่ะ ยืดสมมติพอจบแล้วก็หมุนแบบนี้ มือไม่ต้องแกะเลย มืออยู่กับที่มาฝั่งนี้ต่อสอง เห็นไหมคะนี่ก็เป็นอีก flow หนึ่งที่เวลาเราฝึกโยคะเนี่ย เราจะเอามาประยุกต์ใช้กับในขณะ flow ที่เรา หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปอ่ะได้ตลอดเลยว่าเฮ้ยฉันมีท่านี้ต่อแล้วจะไปแบบนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่วันนี้นำพูดถึงกลุ่มท่าที่มันเป็นกลุ่มท่าสร้างกล้ามเนื้อดังนั้นมันก็เซตท่ากลุ่มนี้ค่ะสร้างกล้ามเนื้อขามันก็คือท่ายืนนะคะพอเป็นท่ายืนเสร็จแล้วเราจริงๆเราจะไม่ได้แต่กล้ามเนื้อขาเราจะได้กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อสะโพกความยืดหยุ่นของสะโพกที่เขาจะเปิดให้เราด้วยถูกไหมคะและข้อเท้าก็ได้เท้าก็ได้นิ้วเท้าจมูกนิ้วทุกสิ่งอย่างโคนเท้าทุกอย่างได้หมดเลยในท่ายืนนะคะจะบอกว่ามีแต่ได้กับได้ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เลยนำจะให้ น้อง private ของนำเนี่ยฝึกโยคะในท่ายืนท่านั่งเนี่ยมีเอาไว้พักเหนื่อยเพราะ ท่านั่ง ส่วนใหญ่จะนั่งส่งตัวลงกับพื้นถูกไหมคะก้นขาหน้าแข้งทุกอย่างวางพื้นนั่นคือการพักพอการพักเสร็จเราก็อาศัยการพักเนี้ยในท่านั่งมันคือท่ายืดหยุ่น สร้างความยืดหยุ่นแบบหนักมากอ่ะแล้วก็พับตัวลงไปลองดูซิว่าตอนพับตัวฉันแนบฉันเอาลำตัวเนี่ยแนบขาได้ประมาณไหนฉันบิดตัวได้ประมาณไหนเพราะในท่านั่งก็มีท่าบิดถูกไหมในท่ายืนก็มีบิดแต่มันจะไม่เยอะเท่าไม่เยอะแล้วก็ไม่อลังการเท่าท่านั่งแต่ในท่ายืนเนี่ยคือได้ทุกส่วนของร่างกายนั่งเนี่ยความยืดหยุ่นแข็งแรงกล้ามเนื้อเนี่ยคือจะน้อยหน่อยเพราะไม่ได้ยืนไม่ได้ต้องพับตัวไม่ได้ต้องเกร็งตัวอะไรมากอย่างเงี้ยนะคะลองฝึกโยคะดูค่ะท่านั่งต่อให้เป็นการ ท่าพักเหนื่อยของนำนะคะนำก็จะเป็นพักเหนื่อยแบบเป็นท่าที่มัน แบบเราจะนำจะสอนท่าที่มัน over นิดนึงสำหรับคนธรรมดา over acting เป็นท่าอาจจะยากๆเนี้ยค่ะแต่ใน basic ก็ให้ทำแต่ทำในกรณีที่วางขาแล้วพับได้แค่ไหนหมุนได้แค่ไหนก็ไปตามนั้นเพราะว่าทุกคนน่ะก็คือจริงๆแล้วประเด็นคือทำได้ทุกท่าเพียงแต่ว่าวันนี้ร่างกายมันยังไม่ยืดหยุ่นมันยังไม่ยืดเพียงพอเลยทำไม่ได้แค่วันนี้ก็แค่วันนี้ที่ทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วทำได้ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เริ่มฝึกโยคะนะคะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยทำได้ในหลายๆท่าทุกคนทำได้ค่อยๆฝึกไปร่างกายเราจะเขาจะค่อยๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นในทุกๆวันแล้วพบกันในคลิปดีๆเพื่อสุขภาพเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยเอาโยคะเอาอาสนะโยคะเข้ามาปรับใช้ค่ะพบกันค่ะบ๊ายบาย